รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง ห้า วาไรตี้
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่อง ห้า วาไรตี้นะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์แบบนี้ค่ะ เวลาประมาณ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที กับทุกสาระและความบันเทิงที่นำมาฝากกัน เพื่อทำให้ทุกวันหยุดของคุณผู้ชมเป็นวันหยุดที่มีความหมายค่ะ สำหรับช่วงแรกในวันนี้นะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของกฎหมายใกล้ตัว ในช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายช่อง ห้า วาไรตี้ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายช่อง ห้า วาไรตี้นะคะ เราพูดคุยกันถึงกฎหมายไซเบอร์มาจนถึงตอนสุดท้ายแล้วค่ะคุณผู้ชม เมื่อมีกฎหมายเมื่อมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นก็ต้องมีบทลงโทษมีความรับผิดนะคะ วันนี้ท่านวิทยากรจะให้ความรู้กับเราท่านเดิมเลยค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเสงี่ยมบุษบาบาลนะคะ ผู้ช่วยอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
อาจารย์คะหลายคนถามถึงความรับผิดตามพรบไซเบอร์ค่ะ
ครับ
มันคืออะไรคะอาจารย์
ในส่วนของ รายละเอียดนะครับ หรือความรับผิดตามพรบไซเบอร์เนี่ยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย ได้เกริ่นตั้งแต่ตอนแรกๆแล้วนะครับ ว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของมาตรการป้องกันอะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้การบริการหรือภัยในเรื่องของการคุกคามทางไซเบอร์เนี่ยหายไป หรือ หมดไปนะครับ แล้วก็ใช้ในเรื่องของข้อมูลอะไรต่างๆได้เป็นปกติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรับผิดในที่นี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวกำหนดให้หน่วยงานที่เป็นโครงสร้างพื้นฐาน โดยปกติก็จะเป็นด้านคมนาคม ด้านความมั่นคง ด้านสาธารณูปโภค ด้านเทคโนโลยีอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของเศรษฐกิจ ในเรื่องของสิ่งที่เป็นหน่วยงานที่อาจจะให้อำนาจแก่คณะกรรมการเนี่ยกำหนดขึ้นมาใหม่ได้นะครับ
ค่ะ
อันนั้นก็เป็นสิ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นหน่วยงานเหล่านี้เนี่ยมันก็รวมถึงภาครัฐภาคเอกชนนะครับ ภาครัฐภาคเอกชน เมื่อมีเหตุการณ์ภัยคุกคามทางไซเบอร์เนี่ยจะต้องรายงานให้กับคณะกรรมการทราบ
อืม
พร้อมวิธีการแก้ไขปัญหา ซึ่งเราพูดมาแล้วว่าในส่วนระดับนะครับ ตั้งแต่ระดับไม่ร้ายแรง ระดับร้ายแรง ระดับวิกฤต
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีมาตรการหรือมีกระบวนการวิธีการในการป้องกันอยู่นะครับเมื่อเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องรายงานให้ทราบ
ค่ะ
ถ้าไม่รายงานก็มีโทษปรับนะครับนอกเหนือจากการรายงานแล้วเนี่ยนะครับเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเนี่ยหน่วยงานที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็ต้อง วิเคราะห์ด้วยนะครับว่าวิเคราะห์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย นะครับเกี่ยวกับภัยคุกคามทางไซเบอร์ว่า ไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหน
ค่ะ
เกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงเชื่อได้ว่าจะเกิดขึ้นไหมเพราะว่า เหตุการณ์รายงานเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นแนวทางไปให้กับพนักงานที่เขามีอำนาจหรือคณะกรรมการที่มีอำนาจ
ค่ะ
ในการที่จะตั้งคณะกรรมการเพื่อเข้าไปตรวจสอบดูแลควบคุมนะครับในการที่จะแก้ไขปัญหา
อืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับถ้าใครไม่รายงานเนี่ยหรือหน่วยงานไม่รายงานเนี่ยนะครับเมื่อมีภัยเกิดขึ้นแล้ว
เป็นยังไงคะ
มีภัยคุกคามทางไซเบอร์เกิดขึ้นแล้วมีโทษปรับ
อ่า
สองแสน นะหรือกรณีที่สองต่อมาก็คือพนักงานเจ้าหน้าที่เหมือนกัน กระทำการโดยประมาท นะเอาข้อมูลมาแล้วก็ปกติต้องเก็บไว้ในเครื่องตัวเอง ถ้าเครื่องตัวเองใครมาเปิดก็ได้แบบนี้
อืม
ใช่ไหมฮะ แล้วปรากฏว่ามีใครคนใดคนหนึ่งมาเปิดแบบนี้ อันนั้นก็คือข้อมูลเหล่านี้ล่วงรู้ไปถึงบุคคลอื่น
ค่ะ
นะครับเมื่อล่วงล่วงรู้ไปถึงบุคคลอื่นนั้นถือว่ากระทำการโดยประมาทแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันก็เปิดเผยไม่ได้
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการกระทำโดยประมาทก็มีโทษจำมีโทษปรับหรือทั้งจำทั้งปรับเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ อีกอันหนึ่งที่พูดไปเมื่อสักครู่นะครับในเรื่องของ การรายงานอันนี้เป็นหน้าที่ถ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับหรือคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องของความมั่นคงปลอดภัยเนี่ยมีหนังสือไปถึงใคร
ค่ะ
แม้แต่จะเป็นประชาชนทั่วไป แต่มีส่วนเกี่ยวข้อง ก็ต้อง รายงานกลับมาให้ทราบนะครับหรือส่งข้อมูลให้ทราบซึ่งหนังสือเหล่านั้นเองเขาอาจจะขอข้อมูลนะครับถ้าไม่ขอข้อมูลก็อาจจะต้องปฏิบัติตามหนังสือนั้นว่าให้ทำอะไรนะครับ
รายงาน ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องส่งกลับมาถ้าไม่ส่งกลับมาเนี่ยอันนี้ถือว่ามีความผิดแล้วก็มีโทษปรับเหมือนกันนะครับนอกเหนือจากนั้นในเรื่องของข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับในเรื่องของผู้ใด
ค่ะ
ก็คือคนทั่วไปเนี่ย นะครับเราอยู่ในสำนักงานปรากฏว่าเขามาที่สำนักงานแล้วเราเข้าไปขัดขวาง
ค่ะ
อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับหรือเขามีคำสั่งศาลมาแล้วเราไม่ให้เขาเข้ามาแบบนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการขัดขวางอันนี้ก็มีโทษจำโทษปรับและทั้งจำทั้งปรับด้วยนะครับ
อ่า ค่ะ
นอกเหนือจากนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของการไม่ปฏิบัติตาม คำสั่งของคณะกรรมการนะครับที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นคำสั่งคณะกรรมการความปลอดภัยเนี่ยนะครับอันนั้นก็ถือว่ามีความผิดนะครับมีความผิดที่ต้อง
รับโทษ
รับโทษด้วยนะครับ
ค่ะ
เรื่อง สุดท้ายก็คือในเรื่องของนิติบุคคล ในเรื่องของนิติบุคคลเนี่ยโดยปกติแล้วนะครับ นิติบุคคลก็คือบุคคลที่กฎหมายสมมุติขึ้นนะครับ ในหน่วยงานต่างๆเนี่ยถ้าคนที่ทำแทนนิติบุคคลเนี่ยเขามีหน้าที่หรือกระทำการเกี่ยวกับภัยคุกคามทางไซเบอร์เนี่ยนะครับได้ทำไปแล้ว หรือ ดำเนินการว่าจะต้องออกคำสั่งจะต้องกระทำการหรือไม่กระทำการ
ค่ะ
โดยที่ตัวเองมีอำนาจอยู่เนี่ยนะครับแล้วไม่ทำ คนคนนี้เองหรือผู้แทนนิติบุคคลคนนี้เองจะต้องรับผิดชอบต่อ
อืม
ผลการกระทำที่เกิดขึ้นทางไซเบอร์ด้วย
ค่ะ
ในความผิดต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ ก็คือหมายถึงว่านิติบุคคลเองก็ยังจะต้องมีผู้แทนนิติบุคคลเป็นผู้รับผิดชอบเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ในการลงโทษครับ
ค่ะเรียกได้ว่าพูดคุยกันมา สี่ สัปดาห์เหมือนมัดรวมเรื่องกฎหมายไซเบอร์แล้วก็แถมๆเรื่องกฎหมายคอมพิวเตอร์เนี่ยมานั่งพูดคุยกันให้คุณผู้ชมได้เข้าใจครบจบความกันเลยทีเดียวนะคะอาจารย์ขาขออนุญาตอีกสักหนึ่งนาทีสุดท้ายให้อาจารย์ช่วยสรุปอะไรถึงเรื่องนี้ทิ้งท้ายกับคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
ครับ ครับ คือในส่วนตรงนี้เนี่ยครับ ประชาชนอาจจะไม่ค่อยเข้ามาเกี่ยวข้องในกฎหมายพรบไซเบอร์สักเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยความที่กฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับพรบคอมพิวเตอร์
ค่ะ
แต่ในส่วนของพรบไซเบอร์เนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของการ ดูแลฐานข้อมูล ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของสาธารณะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักพื้นฐาน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองนะครับ ประชาชนเองก็มีส่วนเกี่ยวข้องเหมือนกัน ถ้า มีหนังสือเรียก ให้ส่งข้อมูลหรืออะไรต่างๆเนี่ย อันนี้ก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งหรือตามหนังสือนั้นๆนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือมันเปิดช่องให้พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยเพื่อที่จะขอข้อมูลเหล่านั้นไปดำเนินการตรวจสอบแก้ไขนะครับ เพื่ออะไรเพื่อรักษาฐานข้อมูลหลักไว้
อืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่จะฝากประชาชนไว้ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะคะที่นั่งร่วมพูดคุยกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะในสัปดาห์หน้านะคะช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายช่อง ห้า วาไรตี้จะพูดคุยในประเด็นกฎหมายใกล้ตัวกฎหมายใดนั้นคุณผู้ชมห้ามพลาดในการติดตามนะคะ มาค่ะช่วงนี้นะคะใครชอบทำขนมต้องห้ามพลาดเลยค่ะโรงเรียนขนมอบนานาชาติกับอาจารย์ไพเราะรอเราอยู่วันนี้จะเป็นเมนูอะไรที่น่าสนใจไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับอาจารย์ไพเราะจากโรงเรียนขนมอบนานาชาติเช่นเคยนะคะโรงเรียนของเราก็เปิดมาเป็นเวลาถึงสามสิบกว่าปีแล้วนะคะช่วงนี้เราก็พัฒนาสูตรขึ้นมาเรื่อยๆใหม่ๆตลอดเวลา อันนี้จะเป็นช่วงของการที่ว่าคนทุกเราเนี่ยสนใจเรื่องสุขภาพกันเป็นพิเศษเลยทางเรียนก็ได้จัดหลักสูตรนะคะเรียกว่าคลีนนะคะหมายถึงทานแล้วสุขภาพดีไม่ว่าจะเป็นแป้งเป็นเนยเป็นอะไรก็เป็นคลีนหมดเลยวันนี้ก็อยากจะมาทำขนมเปี๊ยะแต้จิ๋วค่ะแต่ไส้ของเรานี่จะออกไทยๆนิดนึงนะคะเราจะใช้ไส้มะพร้าวค่ะเริ่มจากส่วนผสมอันแรกก่อนนะคะเรียกว่าเปลือกขนมเปี๊ยะวันนี้เราใช้แป้งบัวหิมะค่ะขั้นตอนแรกสุดก็คือเทแป้งลงไปก่อนก็จะใช้น้ำมันพืชน้ำผึ้งนะคะเทลงไปได้เลยค่ะหรือว่าคุณมีน้ำเชื่อมอะไรก็ได้นะคะถ้าไม่มีน้ำผึ้งก็มีน้ำตาลทรายนะคะเกลือใส่ผงฟูนะคะแล้วก็ตามด้วยน้ำค่ะจากนั้นนำไปตีด้วยเครื่องนะคะใช้ที่ตีรูปตะขอแต่ถ้าไม่มีเครื่องจริงๆก็นวดมือได้นะคะหลังจากแบ่งน้ำหนักก้อนละสี่สิบกรัมนะคะคุณผู้ชมอยากจะก้อนเท่าไหร่ก็ได้ค่ะอันนี้ประมาณขนาดหนึ่งอิ่มนะคะสี่สิบกรัมแล้วก็นำมาปั้นกลมจะปั้นบนมือหรือจะปั้นบนโต๊ะก็ได้เมื่อปั้นกลมๆแล้วเดี๋ยวก็จะมาทำไส้ค่ะพักไว้ก่อนเราเริ่มทำไส้กันนะคะก็จะมีมะพร้าวนะคะมีน้ำแป้งหนมโกนะคะน้ำตาลทรายค่ะก็เกลือเล็กน้อยหลังจากที่เราผสมแล้วเนี่ยเราต้องพักทิ้งไว้ค่ะเพื่อที่จะปั้นง่ายถ้ามันยังไม่แฉะเราก็เติมน้ำไปอีกนิดนึงถ้าเราปั้นไม่ได้นะคะเราก็ตัดน้ำหนักไส้อีกสี่สิบกรัมเท่ากันสำหรับผู้ที่ชอบเปลือกบางจากนั้นก็เอาแป้งเนี่ยมาคลึงตบๆด้านข้างให้บางนะคะแต่ตรงกลางก็ยังหนาอยู่แล้วก็ห่อหุ้มแป้งกับไส้ให้เข้ากันนะคะก็บีบก้นนี้ให้ติดกันเพื่อจะไส้ไม่ทะลักเวลาเราอบนะคะจากนั้นเราก็ปั้นกลมๆหลังจากห่อไส้เรียบร้อยแล้วก็ทาไข่นะคะเพราะใครที่สนใจอยากจะเรื่องสุขภาพแล้วก็ติดต่อมาที่โรงเรียนได้นะคะมีให้เลือกถึงยี่สิบกว่าสูตรเลยนะคะอันนี้เรียกว่าหลักสูตรพิเศษจริงๆนะคะนอกจากนั้นเราก็จะเริ่มทำพวกขนมต่างๆเนี่ย ผลิตโดยไม่ใส่ไข่แดงนะคะสำหรับผู้ที่มีคอเลสเตอรอลสูงเราพัฒนาสูตรใหม่ๆมากมายเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเรียนสูตรใหม่หลักสูตรใหม่ลูกศิษย์เก่าๆที่เคยเรียนไปแล้วเนี่ยกลับมาเรียนอีกได้นะคะที่ตั้งของโรงเรียนขนมนานาชาตินะคะเลขที่เก้าสองศูนย์ถึงเก้าสองสองถนนพหลโยธินติดกรมการขนส่งทางบกตรงข้ามสวนจตุจักรไปมาสะดวกมากๆเลยนะคะหรือจะโทรศัพท์เข้ามานะคะที่หมายเลขนะคะศูนย์ เก้า ห้า สอง หก เก้า สี่ ห้า หก ห้า นะคะหรือ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ห้า หก เก้า สอง ถึง สาม และ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ห้า หก ห้า สี่ และ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด สอง ห้า หก หก สาม ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้เวลาของเรียนขนมนานาชาติก็หมดลงแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณ แป้งเค้กตราริบบิ้น แป้งขนมปังตรายานอวกาศ แป้งสาลีชนิดพิเศษตราบัวหิมะ แป้งอเนกประสงค์ตรากบ โชคชัยสี่รักษาสัตว์ โดยนายสัตวแพทย์เล็กอัศวพลังชัย ศูนย์ สอง ห้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด เดือนฉายรีสอร์ท ห้องพักติดริมแม่น้ำแควใหญ่จังหวัดกาญจนบุรี ศูนย์ สาม สี่ ห้า ห้า หนึ่ง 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 หนึ่ง
พักก่อนครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปพบกับ top ซี อี โอ คนเก่งค่ะทำธุรกิจก้าวข้ามผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ต้องมีวิสัยทัศน์มีหลักการการทำงานอย่างไรบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันค่ะ
ช่อง ห้า วาไรตี้